สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
นม
เวลาที่เน่จะต้องแบบซื้ออะไรบางอย่างเน่ก็จะต้องซื้อนมใช่นมเวลาเราเลือกอะไรเราก็ต้องเลือกที่นมอย่างเค้กก็ต้องเลือกที่นมว่าใช้นมสดไหมคุกกี้ก็ดูว่าเอ้ยนมสดเปล่า นมมันขาวพอไหม ไม่ใช่พูดถึงนมที่แบบว่านี่ค่อนข้างชอบอะนะก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนนู้นเลยสมัยนมมันยังไม่ปังปุริเย่เท่าตอนนี้ก็เน่ชอบ ยี่ห้อโฟมืดนะคะโฟมืดมีใครเคยกินนมโฟมืดไหมโฟมืดฝาแบบทองทองอะที่มันเขียนว่ายำหมีอะยำหมีมันอร่อยดีมันกลมกล่อมแล้วก็มันแบบฟืดๆมันๆดีส่วนตัวนี่ชอบนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอแบบว่ายี่ห้อนมมันเริ่มบูมขึ้นเรื่อยๆใช่ปะแต่ว่านมที่แน่แบบว่าดื่มมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมก็น่าจะเป็นนมหมี yes จะบอกว่านมหมีมันหอมมากหมีหอมมาก แบบเวลามีนมเหมใส่น้ำผึ้งมันก็จะแบบว่าแจ่มจี๊ดขึ้นเชื่อว่าในนี้ทุกคนอ่ะต้องเคยผ่านนมเหมใส่น้ำผึ้งกันมาก่อน เมจีดเหรอปกติเมจีดอ่ะเน่จะชอบสั่งเป็นนมแกลลอนมากกว่าเอามาตุนในบ้านใช่เมจีด2 ลิตรอ่ะ ที่เขาชอบซื้อไปทำขนมกันอ่ะก็คือแบบว่าชอบซื้อมาตุนในบ้านกินกับซีเรียลแบบกราโนล่าถามว่าทำไมเน่ถึงซื้อเมจีดมาตุนไว้ในบ้านอ๋อมันราคาถูกที่สุด รู้สึกว่าเมจีนี่มันเหมือนมาตรฐานนมเฉยๆอะมันไม่ได้ขนาดนั้นอะรู้สึกมันกลางๆนะ นมเปรี้ยวพูดไปก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นมเปรี้ยวมันก็มีเยอะขึ้นออซีซืดก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนที่ดังๆก็จะเป็นดัชนม คือเคยลองนะนมเปรี้ยวของโอซีซืดเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่แต่ส่วนตัวถ้าให้พูดถึงนมเปรี้ยวยังไงก็ต้องซื้อยาคู นาเมนูรู้สึกว่าอันนั้นอะแจ่มจี๊ดที่สุดและมีแลคโตโคบาซีคลึกคลึกคลึกละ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  นมที่เมื่อก่อนทุกคนต้องผ่านกันมานมโรงเรียนนมโรงเรียนเนี่ยทุกคนถ้าสมมติว่าคุณมีญาติหรือว่าพี่น้องที่กินนมโรงเรียนไม่หมดนะคุณเอาไปแช่แข็งเว้ยเอาไปแช่แข็งแบบแช่ช่องฟรีซเลยเมื่อก่อนอะสิ่งที่เน่ทำเว้ยเน่ไม่มีแบบเครื่องปั่นไม่มีที่แบบทำน้ำแข็งใสอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เน่ทำเว้ยก็คือเน่มีช้อนหนึ่งอันเน่เอานมไปแช่แข็งใช่ปะทีเนี้ยเอาออกมาปุ๊บเอาตรงท้ายช้อนอะที่มันช้อนเล็กๆอะเอามาแบบขูดขูดขูดอะตั้งแต่ตรงมุมอะขูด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 ให้มันกลายเป็นเกล็ดพอมันได้ระดับหนึ่งปุ๊บแล้วก็โรยผง ไมกรัมเน่ชอบโรยผงไมกรัมลงไปแล้วก็ตักกินทุกคนแซ่บ
That's a 10.
แต่ว่าทีนี้เว้ยทุกคนจะบอกว่านมถ้าเป็นร้านนมที่ชอบจะเป็นร้านวัวล้วนๆไม่มีควายผสม เออใช่ที่คุณเพิ่งฟังไปนั่นคือชื่อร้าน อาจจะบอกว่ามันเป็นนมควายเหรอครับ ไม่คือมันเป็นนมแช่แข็งนี่แหละนมแช่แข็งปั่นเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใส่น้ำแข็งเด้อค่ะนมมันก็จะเข้มข้นได้ที่และมีหลากหลายรสชาติให้คุณได้เลือกด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะไม่ได้สปอนเข้าแต่อย่างใดแต่ถ้าสมมติว่าคุณมาได้ยินคลิปนี้แล้วก็สนใจมาให้เน่ช่วยโปรโมท แล้วก็เผื่อสปอนเซอร์รายอื่นอยากให้แบบว่าเน่แก้ข่าวอยากให้เน่แบบขายของอะไรให้ก็กระซิบมาได้นะ หรือว่าใครอยากส่งนมโรงเรียนที่ไม่ได้กินแล้วมาให้เน่แต่ห้ามส่งนมบูดมานะเว้ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ตามที่อยู่นี่เลยเนอะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ Hey,
นกมนมฟ้าขีดดาว